สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ มาเลยครับชวนชม 1 คันนะครับ Honda City นะครับ รถปี 2002 Type C นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้รถประวัติดีนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่าครับ ถ้าใครเน้นรถประหยัดเอาไว้ใช้งานได้คล่องตัว รับรอง City ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เครื่องก็อึดทนถึกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,500นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน AIRBAG ABS นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ขับใกล้ไกลได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่าครับ เปิดไว้ที่ราคา 79,900 บาทนะครับ ใครสนใจเจรจาต่อรองไปทดลองขับได้เลยนะครับ ถ้าใครอยู่ไกลนะครับ พ่อค้าคนนี้ก็สามารถขับส่งให้ได้นะครับ รับรองไว้ใจได้ถึงแน่นอนนะครับ ถ่ายรูปมาเยอะนะครับ ลองชมดูก่อนเลยคลิปก็มีนะครับ เดี๋ยวท้ายวิดีโอมีให้ดูด้วยนะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ สภาพแบบนี้ท่านจะนำไปใช้ได้หรือเปล่า สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใน City Club ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ไปหาข้อดีข้อด้อยก็ได้นะครับ ใน YouTube มีคนรีวิวนะครับสำหรับผมอย่าเรียกว่าการรีวิวนะครับ ต้องเรียกว่าการนำเสนอ จะเรียกว่าเชิญชวนให้ใช้ก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นที่นิยมอยู่แล้วครับ อึดทนถึกไว้ใจได้ ช่างก็หาง่ายครับ อะไหล่ก็มีเยอะ ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแบบนี้ท่านสนใจหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะสนใจ บางคนอาจจะไม่สนใจ แต่การซื้อรถเนี่ยมันขึ้นมาจากการ ที่เราชอบครับ และจึงซื้อนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้ถ้าชอบก็ซื้อได้เลยครับ โทรเจรจาสอบถามไปเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ไม่เคยติดแก๊สหน้าเดิมหลังเดิม รถประวัติดีนะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไว้ให้ ก็ชอบแบบไหนก็เลือกชมแบบนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ เครื่องเดิมครับ